สวัสดีค่ะ แม็กเพิ่งกลับมาจากคอร์สธรรมชาติบำบัด และมันมีสมุนไพรรอบบ้านตัวหนึ่งที่แม็กเพิ่งทำความรู้จักมากขึ้นค่ะ และตอนนี้รู้ไหมคะว่าสมุนไพรตัวนี้ติด list superfood ของแม็กเลยค่ะ แม็กเชื่อว่าสมุนไพรตัวนี้ทุกคนต้องรู้จัก และคนที่ทำอาหารเป็นประจำต้องมีติดครัวแน่นอนค่ะ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าสมุนไพรตัวนี้คืออะไร งั้นเราว้าไปคุยกับอาจารย์กันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคนที่จะมาพูดถึงเรื่องสมุนไพรตัวนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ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 
แนะนำกับพี่โต้งนะคะ คือจริงๆแม็กอะรู้จักกับพี่โต้งเพราะว่าไปล้างพิษกับพี่โต้งใช่ไหมคะ
ได้
ทุกคนถามว่าเวลาไปล้างพิษกับพี่โต้งเนี่ยเขาให้ทำอะไร
สี่
มันมีน้ำสมุนไพรอย่างหนึ่งที่แม็กเพิ่งเรียนรู้และแม็กคิดว่ามันเจ๋งมากเลย และสมุนไพรที่เราพูดถึงนั้นก็คือกระชายค่ะ เขาเรียกกันว่ากระชายนี่เป็นโสมของเมืองไทยจริงไหมคะ
ใช่ใช่เป็นสมุนไพรที่มันก็อยู่คู่ครัวไทยนั่นแหละเนาะ คนโบราณเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเป็นโรคความดันเบาหวานการสร้างเม็ดเลือดฟอกไตมันจะไปปรับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนไม่ไม่ให้มันให้มัน balance
มหิดลทำงานวิจัยใช่ไหมเชฟโจ้แล้วรับรองว่ามันสามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันช่วยป้องกันโควิดได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ กระชายขีดหนึ่งใบเตยห้าใบ ปั่นรวมกันกับน้ำหนึ่งลิตรแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมาเอากากออก
ทำน้ำกระชายดื่มแล้วเราดื่มได้มากแค่ไหนคะต่อวัน
ใช่ เนี่ย
กินเป็นกระใสอ่ะเออพอแบบพอเอ้ยตื่นเช้ามากินแก้วหนึ่งก็จบแล้วก็ไปทำ
เอาละค่ะ ตอนนี้แม็กก็ร้อนวิชามากเลยนะคะ แม็กก็เลยจะมาทำน้ำกัญชา เอ้ย กัญชา เอ้ย กระชาย เอ้ย ถูกแล้ว เราจะมาทำน้ำกระชายกันนะคะ อันนี้เป็นกระชายที่เราทานแล้วมันเหลือเยอะ เราก็เลยมาโยนทิ้งไว้ข้างในให้เขาโตขึ้นมานะคะ ว้าว เจอขุมทรัพย์ใหญ่มาก หัวเบ้อเร่อเลยอะ ว้าแจ็คพอตนะคะ อันนี้ เหมือนถูกลอตเตอรี่เลย ได้อาหารฟรี สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปล้างก่อนดีกว่า จะได้ดูว่ามันเยอะขนาดไหน ไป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 นี่นะคะ เรามาล้างโคลนออกนะคะ เห็นไหมคะนี่เยอะมากเลยหุย นี่คือของขวัญที่โลกให้เรานะคะ แล้วมันฟรี สุขภาพดีไม่จำเป็นต้องแพงเห็นไหมคะ มันฟรี เดี๋ยวเราไปตัดใบเตยกันดีกว่า ไป ต่อมานะคะ เรามาหั่นใบเตยกัน ไม่ใช่หั่นใบเตยดิ ต่อมาเรามาตัดใบเตยกันดีกว่านะคะ ฮัชชา มาจะด่าปะวันนี้ แล้วตอนนี้เราก็ได้ทั้งกระชายแล้วก็ทั้งใบเตยแล้วนะคะ เราไปทำน้ำกระชายกันดีกว่าค่ะ ไป เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมทำน้ำกระชายแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีกระชายค่ะ อันนี้แม็กหั่นท่อน ใบเตยห้าใบ มะนาว แล้วแม็กลองใช้โหระพาดู คิดว่าน่าจะกลบกลิ่นกระชายได้ดีค่ะ น้ำผึ้งป่า แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ เรามาทำกันเลยดีกว่านะคะ กระชาย หนึ่งร้อย กรัมนะคะ อุ้ยอู แล้วก็ใบเตยโหระพา แล้วเราก็บีบมะนาวใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำหนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็ น้ำผึ้งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งก่อนนะคะ ถ้ารสเขายังไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงทีหลังก็ได้ค่ะ ก็ปั่นเลยค่ะ เอาละค่ะ พอละเอียดเราก็มาลองชิมกันดูนะคะ เดี๋ยวคงต้องใส่มะนาวกับน้ำผึ้ง อืม อร่อยแล้ว แม็กก็จะกรองใส่ผ้าขาวบางนะคะ เราก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำกระชายของเราไม่ยากเลยนะคะ เชียร์ค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าสมุนไพรบ้านๆของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นยาบำรุงที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแต่เรามีความเข้าใจแล้วก็เลือกใช้ให้เป็นค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เราจะได้อยู่ด้วยกันทุกเทป สัปดาห์นี้แม็กไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอาละค่ะ เพื่อเป็นการท้าพิสูจน์ว่าน้ำกระชายของเรามันอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ข้างบ้านอันนี้เป็นน้ำสูตรพิเศษนะคะ
น้องแม็กมีของขวัญน้องแม็กมีของขวัญให้
ดื่มค่ะ
ดื่มเลยใช่ไหม
ดื่มด้วยใครไหม
ก็อร่อยดี อ้าว
ถึงแน่นอน
นิดนึงนิดนึงโอเค
อ่ะเอ้ยอร่อยเว้ย
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
โอเคเห็นไหม